สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเหมือนเดิมครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแผน สี่สามสาม Defense นั่นเองครับ ก็ประกอบไปด้วย ซี ดี เอ็ม สอง คนนะครับ ซี เอ็ม หนึ่ง คนในแดนกลางนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
กี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ โดยนักเตะ ซี ดี เอ็ม นะครับที่จะแนะนำนะครับก็ควรจะต้องอาจจะต้อง สี่ ดาวแหละ เพื่อที่จะเล่นง่ายๆนะครับนะบางคนก็อาจจะไม่ได้เป็น ซี ดี เอ็ม แท้ๆนะครับ อย่างตัวเลขก็ไม่ได้เป็น ซี ดี เอ็ม แต่ว่าสามารถเล่นตำแหน่งรองได้นะครับนะก็จับมาเล่นในตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเฮดนะครับว่าเปียโรจะประมาณไหนฮะ ไปเลย
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
โอเคครับ วันนี้เล่นใน บ้านครับ โอ เฮดนะ ครับ เปิดบ้าน ด้วย สี่สาม
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson.
Defense นะ ครับ อีกฝั่ง หนึ่งก็เป็นแผนยอดนิยมใน ยุคปัจจุบัน สี่หนึ่ง สองหนึ่งสอง นะครับ
And we can't wait for this one to start with justifiable cause.
ซึ่งดูซิว่า สี่ สาม Defense จะ รับมือกับแผน
It's France, and they take on Real Madrid.
แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับผม
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ครับ
And that, for me, is the area that's key today.
อ้าว แล้วเราก็ลืมเอาชิโนล่าเข้ามา
Rivaldo. Mendy has it. It's with Rivaldo. Milinkovic-Savic. Milinkovic-Savic! Tremendously strong in the tackle. And France have possession again. Toure.
ไปครับ
Mendy. Well, doesn't have to do it on his own. Milinkovic-Savic. Can he put them in front?
ครับขึ้นนำไปก่อนครับ
There it is!
จาก โรนัลโดครับ
Nil. Their efforts have been rewarded. And look at the celebrations. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Henry. Mbappe. Kylian Mbappe. Oh, denied by the keeper.
อือหือลูกนี้กูตัว
Well, what more can you say?
เซฟ ได้เฉยเลย
That's goalkeeping at its very best.
With Real Madrid behind in the game, a corner could represent an opportunity.
เอ้าแล้วไปตกตรงนี้เรียบร้อยสิครับผม
And it's in!
บอลไม่เป็นใจเลย
Real Madrid are level. So the ball is rolling again at one all.
นะฮะ
Milinkovic Savic. Now with Toure. Mendy has it. Rivaldo. Rivaldo. Real Madrid have been awarded the free kick.
แล้วเราก็ ยังไงฮะ อ่าเสียฟาวล์ ไปเหยียบเท้าว่างั้น
Bellingham.
เอาละลูกนี้
Good run, very much in control of the situation. Could take the lead.
อือหือติดบล็อก ก่อน
It's a break to Van der Sar. Bellingham. Henry. Thierry Henry. Might be a chance here. Well read to ease the pressure.
เอ้าโอเปียโร จังหวะนี้เปียโรเรา
Henry. Henry. So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
ตรงกลาง ซี ดี เอ็ม สองคนนะฮะ ก็ ไว้ต้อนรับในการบุกแดนกลางนี่ ครับ
Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride. Pirlo. Carlos Alberto.
ไปครับ
Toure. Rivaldo. Now with Toure.
อือหือ
And that's going to roll all the way through.
จ่ายติดอีกแล้ว
Gianfranco Zola.
ดูดิดูดิเปียโลเ ปียโลไหวปะ
Dani Olmo with it. Henry. A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Ronaldo. And on to Jairzinho. Andrea Pirlo. Jairzinho. Well, he's certainly not alone. Jairzinho.
โอ้ย
The touch off the defender lost the ball, so a corner.
จะจ่ายให้ใคร สักคนนี่ก็จ่ายไม่ได้เลย อ่ะ ลองดูสิ ลูกนี้อัลเบโต อัลเบโตหน่อยสิ
Sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
หม่งได้
Azpilicueta. Just fifteen minutes Another perfect position to read it. Well, play stopped. It is a free kick.
นาทีที่เจ็ดสิบแปดแล้วฮะ ยังไม่ได้ลูกเพิ่มเลย
Well, the atmosphere is so tense inside this stadium, but can they find that moment of magic to win this game? The crowd certainly think so. Just listen to them.
Still pushing for what could be a winner.
อืม ไม่ผ่านรายการ
Go to plan in the end. Thierry Henry. Mbappe. Can they forge ahead?
โอ้โห ลูกนี้บล็อกไม่ติดนะฮะทุกคน แปดสิบเก้าซะด้วย
Back underway as we reflect on the goal conceded two one.
เรียบร้อยเลยเกม แรก
And we will have... There goes the final whistle.
โอเค อ่ะ
And it's a bad
ประมาณนี้ฮะ โดนช่วงท้ายนะครับ แล้วก็โดน
defeat here.
ลูก
Stuart, something's
ลูก คอร์เนอร์
Well, Derek, it was a hard contest which neither side could
ไปลูกแรกฮะเป๋เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูเกมที่สองกันดีกว่านะครับ
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football,
โอเคครับอ่ะ ลองเปลี่ยนตัวเจซินโยออก
and that's exactly what we've got.
ไปนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะ
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
หลงป่าอยู่นะครับเจซินโย
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
เอาเป็นชิโนล่ามานะครับ
It's France facing Real Madrid.
แล้วก็เอาขวามาเป็นวี อ่า
Well, a quick start to the game is all important here today, and I'm sure both managers will have drilled that into the players.
ริวัน โดนะครับ
But they also have to play with composure and a tactical understanding. It should be a good game.
มาแล้วครับชิโนล่า
Oh, he's through here.
อ่าโอเคขึ้นนำไปก่อน
And a goal right off the bat.
ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
No wonder they're jumping for joy. So the action continues. Will there be a quick response from Real?
นักเตะบางคนก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะ
And under pressure, that was a fine claim.
ถึงแม้ว่าจะ โอ วี อาร์ น้อยก็ตามครับ ชิโนล่า
David Ginola. Yaya Toure. A danger here as he runs at them.
อื้อหือไม่ถึง
Gets his glove on it. Ronaldo. And on to Zico. So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Got to it easily, the keeper. Mendy. Ginola. Milinkovic-Savic. Pirlo. Carlos Alberto. Carlos Alberto has it. Plenty of support here. Ronaldo. On to Ginola. Toure. Very quick thinking there. Ronaldo. And France did well to win it back.
นะครับ
Toure. Ronaldo on the ball.
ถึงไหมถึงไหมถึงถึงอยู่ถึงอยู่ถึงไหม ไม่ถึงฮะ
And it will stay in play for them. Goal kick. Zico. Socrates. And winning it back. Yaya Toure. Pirlo. Carlos Alberto has it. Rivaldo. Well, moving the ball impressively here. And a passing sequence that's easy on the eye. A chance
อ่ะแล้วก็หมดเวลาครับผม
to address
อ่ะลงนี้เอาจุด
it is
โทษก็ดี เอาฟรีคิกหน่อยก็ดีเมื่อกี้เสียดาย สองไม่ล้นไม่ติด
So the ball rolling again. Second half underway. Will Real be able to up their game? And stopping the danger. Milinkovic-Savic. Carlos Alberto. Yaya Toure. Mendy. Well, passing moves like this will build confidence. You can sense the threat is there. Johan Cruyff. Now Cruyff. Yaya Toure. Well, we're into the final half hour.
อื้อหือ ไม่ผ่านเลยแหละ อัลเบโต
Bruyne. Ronaldo on the ball.
อ่ามี การฟาวล์เกิดขึ้นฮะ
Well, foul play, says the referee. Vincent Kompany. Mendy. And on to Ginola. He read the situation defensively and did his job.
ตัวนี้ออกไปแล้ว
David Ginola. Here's Milinkovic-Savic. And he has options available.
โรนัลโดจนต้องลงมาช่วยเกมรับ
Pirlo. Now with Rivaldo. Rivaldo.
ริวาโดเอาหน่อย
And it's gone in!
สิ
The teams separated by two goals now. You cannot say they don't deserve it.
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure. That's a top-class goal.
อ่าอีกฝั่งหนึ่งออกไปแล้วนะครับผมอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ในส่วน ของสี่สาม
two nil now and back underway.
สาม Defense นะฮะ เล่นยากนิดนึง อาจจะต้องใช้
We're inside the final quarter of an hour now.
ซี ดี เอ็ม ที่มี skill move สี่ดาวนะครับ ซึ่งก็มี ไม่เยอะมากนะครับ
Ronaldo.
ในส่วนของ สี่ ดาว
Pirlo.
นะเปียโลก็ประมาณนี้
And here's Rivaldo.
ฮึบไม่ถึง
And collected tidily. He had plenty to think about.
ก็รูปร่างเล็กๆหน่อยครับ ในส่วนของอังเดรเปียโร
And on to Ginola. Well, he would have been disappointed had he spilled that one.
ติดบล็อก อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ
This one.